สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกล่อง กล่องนี้ครับ กล่อง รีวิวกล่องเนาะ ปิดตาสามรุ่นครับ ปิดตาสาม เอ้ย เขาเรียกว่า100ปีสามรุ่นเนาะ จะมียักษ์100ปี สมเด็จ100ปี แล้วก็ปิดตา100ปีครับ ยังไม่ได้แกะครับ ชิ้นเดิมๆ แกะ อันนี้ไม่มีขายนะครับ ไม่มีขาย แต่นี่จะมีแจก กล่องนี้จะเป็นกล่องซีรีส์100ปีครับ ซีรีส์100ปี รุ่นเก่าจะมีซีรีส์เหมือนกันครับ เป็นสามพระปิดตา จะเป็นพระปิดตา ปิดตาปลดหนี้รวยรวยรวย ปิดตาเงินล้าน แล้วก็ปิดตามหาเสน่ห์ กล่อง นี่ครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อย่างละ 10 องค์ครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จ ไว้สำหรับใส่สมเด็จ นี่จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นปิดตา ปิดตา100ปีครับ สวยครับ สวย ครับ